ไปแล้วหนึ่ง
ใครเอาไปคะ
นั่นก็คือกระดาน
ใครเอาไปคะ
คุณนายนั่นเองค่ะลูกของ
ไหนเวลาขายเวลาขายของเรียกลูกค้ายังไงคะ
ของเล่นจ้าของเล่นเรียกเข้ามาจ้า
อ๋อแม่ค้าขายแพงไหมอ่ะ
ไม่แพงจ้ายี่สิบบาทเองจ้า
อ๋อยี่สิบบาททุกอย่างเลยเหรอคะ
ใช่จ้า
แล้วมีถุงใส่ให้หรือเปล่า
ไม่มีจ้า
อ๋อคือลูกค้าต้องเอาถุงมาใส่ของเองใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
อ๋อแล้วมีที่ร้านมีขายอะไรบ้างคะ
มีดาบนะคะแล้วก็ไม้ตีแบตแล้วก็ลูกบอลมีไฟค่ะแล้วก็แล้วก็ลูกบิดค่ะ
อ๋อแล้วก็ลูกบิดด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าของเล่นชิ้น
แล้วก็มีลูกบอลด้วยค่ะ
อืมช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าสินค้าตัวไหนที่เด็กเขากำลังฮิตเล่นกันนะคะ
เอ่อก็คือกระดานค่ะ
กระดานมันทำอะไรได้บ้างคะ
กระดานเขียนได้ลบได้ค่ะ
อ๋อมันเขียนได้มันลบได้ด้วยเหรอคะทำให้ทำให้ดูหน่อยได้ไหมอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่ามันมันเขียนยังไงแล้วมันต้องลบยังไงพอดีจะซื้อไปฝากหลานที่บ้านนะคะ
นี่ค่ะ
อ๋อลบอันอันนี้อย่างนี้นี่คือเขาเรียกว่าลบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวหนังสือต้องมีลบนะคะ
แล้วปากกาเขียน อ๋อแล้วปากกาเขียนยังไงล่ะคะ
เอ่อก็ คุณนายไหนอะปากกาปากกาไว้ตรงไหนอะ
เจอไหมคะ
โอเคค่ะเจอ
ของเล่นของเล่นอุปกรณ์ครบหรือเปล่าอะคะ
นี่นะคะปกติถ้าเราเขียนนะคะลบค่ะ
อ๋อลบอย่างนี้อุ้ยมันดีจังเลยอะแค่ยี่สิบบาทเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อยากได้อีกชิ้นหนึ่งจังเลยเพราะว่าที่บ้านมีหลานสองคนนะคะ
เออนี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะแต่ว่าลืมตังมาค่ะเป็นสแกนโอนจ่ายได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วแม่ค้ามีมือถือไหมคะ
อืม ไม่มีนะคะเพราะว่ามือถือแม่ค้าลืม
อ๋อแม่ค้าลืมถ้างั้นแม่ค้ารับเฉพาะเงินสดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวลูกค้าฝากของไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปกดตังค์แล้วเดี๋ยวเอาตังค์มาให้ลูกค้าได้ไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะหุยของเล่นน่ารักจังเลยอะ แม่ค้าไปไหนมาแล้วเหรอโอ้อุ๊ยขอบคุณนะคะตังทอนเหรอ
ใช่ค่ะ
คือลูกค้าเอาของไปได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวยังไงฝากแม่ค้าหาของเล่นแบบเนี้ยให้อีกชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เพราะว่ามีหลานสองคนถ้าซื้อไปอันเดียวเดี๋ยวเขาทะเลาะกันโอเคไหมคะ
แต่เขาก็เล่นกันได้สองคนนะคะ
เขาเล่นกันได้เหรอคะ
ได้ค่ะเพราะว่าแม่ค้ามีอันเดียวแบ่งกันเล่นได้ค่ะ
แบ่งกันเล่นได้แล้วจริงเหรอคะแม่ค้า
จริงค่ะ
แต่หลานที่บ้านนะมีชิ้นเดียวเขาแบ่งกันไม่ได้นะเขาชอบทะเลาะกันน่ะ
แต่ ก็ไม่เป็นไรค่ะสั่งให้เขาแบ่งกันก็ได้ค่ะเพราะว่า ถ้าแบ่งไม่ดีก็ต้องเป็นเป็ดแน่นอนเลยค่ะ
อ๋อถ้าเด็กไม่ดีต้องเป็นเปรตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะต้องไปสอนลูกหลานที่บ้านอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องห้ามเขาทะเลาะกัน
ต้องไปสอนว่าให้แบ่งกันถ้าไม่แบ่งกันก็กลายเป็นเป็ดเลยค่ะ
โอ้โหโอเค แล้วเขาจะเชื่อไหม
ตัวเออน่าจะเชื่อนะคะถ้าไม่เชื่อกันเป็นเป็ดแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ
ของหนูมันหายไปอีกตัวนึงมันเป็นตัวสีชมพู
หนูเอาไว้ไหนอยู่ในอยู่ในกะละมังหรือเปล่า แต่ว่ากะละ
ไม่ยายเก็บมาแล้ว ไหนอ่ะ หาดูดิ เก็บไม่ทั่วและไม่กลัวไม่ต้องเปิดดูเลยเปล่า
แม่ค้าถามหน่อยดิแล้วทำไมแม่ค้าไม่มีถุงให้ลูกค้า
เพราะว่าแม่ค้าลืมอีกแล้วค่ะ
อ๋อแม่ค้าลืมเหรอ
แม่ค้าลืมเดี๋ยวลูกค้าไปซื้อถุงมาให้
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวไปซื้อถุงมาให้ด้วยเหรอ
นี่นะคะก็คือขายของหลายอย่างมากเลยนะคะ
อืม
ดูสิคะ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่า เนี่ยแล้วถามถามแม่ค้าหน่อยได้ไหมถ้าสมมุติว่าเราซื้อไม้แบตอันเนี้ยไปเราซื้อต้องซื้อไปอันเดียวหรือเราต้องซื้อไปสองอันนะคะ
แล้วก็หก ก็ก็ค่ะก็ลูกแล้วก็ลูกก็ลูกคุณมีสองคนไม่ใช่เหรอคะ
มีสองคนเหรออ๋อต้องซื้อไปสองอันใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะมันเล่นคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แบบนี้นะคะ
ค่ะโอ้โหนี่เล่นให้ดูเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ เพราะแต่ลูกค้าจะเล่นไม่เป็น
อ๋อเดี๋ยวลูกค้าเล่นไม่เป็นใช่ไหมคะ
มีแผ่นกระดาษด้วยนะคะ
อ๋ออันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
อันนี้เอาไว้ใส่มือแบบนี้ค่ะ
โอ้โห แล้วแล้วดาบอ่ะดาบซื้อได้ไหมมีตะบองหรือเปล่าอยากได้ตะบองด้วยนะเพราะ
แต่อันนี้ก็เป็นกระบองได้นะคะ
เป็นตะบองได้ด้วยเหรอ
นี่ค่ะจะจะตีให้ดูค่ะ
อ่าอ่าโอ้โหทำอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อือหือ อันนี้ดาบนี่มันเอาไว้ทำอะไรอะคะ
เอาไว้เล่นได้ค่ะสวดมนต์ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เล่น
อ๋อมีสวดมนต์ด้วยเหรอโอ้โห
ดาบตรงนี้ก็ได้ใช่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ แม่ค้าจะหมายถึงว่ามันจะมีคาถาด้วยใช่ไหมเวลาจะฟันต้องไล่คาถา
ถ้าแบบหนึ่งหนึ่งเลยค่ะ
อ่า อ้วนนั่งลงดิเออ
เวหัว
เป็นอะไรคะ
จะลม
ฮะ <laughs> อืม
เออไปขยับบ้านสิ
อ่า
มานั่งอะไรตรงนี้
อ่า
ไปตรงเนี้ย
นี่ทับไปเลยใช่ไหม อ้วนนอนดีๆค่ะโป๊ค่ะ อ้วนคะอ้วนนอนดีๆค่ะ
มาขายแม่ค้าดีกว่าค่ะ
เนาะ แม่ค้าขายของไปอ้าวอ้าวอันนั้นตะกี้ลูกค้าซื้อไปแล้วมันไปอยู่ตรงนู้นได้ยังไงคะ
ลืมแม่ค้าไปวางเอง
อ้าวแม่ค้าเนี่ยอะไรกันเนี่ย แม่ค้าของลูกค้าไปได้ยังไงเนี่ย
แม่ค้าจะเขียนด้วย
แล้ว แล้วสรุปว่ากระดานน่ะกระดานจะได้ว่าอีกทีหนึ่งวันไหนคะของจะเข้าร้านวันไหนคะ
เอ้ยเจ็บ
นายปล่อยน้องลูก
นี่คือของทั้งหมด แต่ว่าปกติถ้ามีคนขโมยก็จะเหลือน้อยเองค่ะ
อ๋อถ้ามีคนขโมยจะเหลือน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเวลาแม่ค้าขายของอยู่อ่ะแล้วเวลาลูกค้าเยอะๆแล้วลูกค้าแอบขโมยของอะค่ะแม่ค้าจะรู้ไหมอะว่า ลูกค้าของของของแม่ค้าของเล่นที่ของที่แม่ค้าขายมันหาย
ก็ไม่เป็นไรอยู่นะคะ คนขโมยก็จะมีตำรวจแจ้งตำรวจเลยค่ะ
แจ้งตำรวจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอ้ยแจ้งตำรวจนะเนี่ย จะเล่น แม่ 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 แม่หนู เล่น แม่ แม่
น้องนายอย่าเซ้าซี้น้องสิลูก
แม่ขอเล่น